ครับตามแนวลูกศรสีน้ำเงินเขาจะเข้าพื้นที่จากชายฝั่งเข้าไปที่ base
มองเข้าอยู่หลังนะครับ
โอเคไหมชายฝั่งไปที่ base นะครับ จากของ blue team ส่วน red team ครับไปจากทิศ north ลงมาตรงๆเลย โอเคครับอ่าระวังนะแนวชายฝั่งมีจุดห้าศูนย์จุดห้าศูนย์นะหันไปทางทิศ north ถึง north east อ่ะผมไม่มั่นใจ เดี๋ยวจุดห้าศูนย์เนี่ย blue team ก็จะเคลียร์ให้ได้ เพราะมันหันหันหลังให้ blue team โอเค blue team ทำได้
รับทราบได้ได้ได้
โอเคครับ ตามนี้
น้องเพลง
โอเค blue team blue team ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งอยู่ริมซ้าย
จากเอชคิวแจ้ง squad นะครับ จาก เอช คิว แจ้ง squad นะ
ครับ squad พี่ squad
อ่าการออกจากภารกิจนะครับ เราจะเปลี่ยนจากการลงเรือเป็นการขึ้นฮอกลับนะครับผม
เอ่อจุดฮอรับคือจุดไหนพี่
กำหนดจุดได้เลยครับ
โอเครับทราบ
โอเคครับนะก็ไงศูนย์หนึ่งอยู่ทางซ้ายนะครับหนึ่งศูนย์สอง